ตอนนี้โตโน่กลายเป็นกัปตันโน่ไปแล้ว
กับตาล
เหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่อะ เอา ทำไมทำหน้าแบบนั้น ไม่ต้องเอามาใกล้มากก็ได้ เป็นการไลฟ์การกินบุฟเฟ่เพื่อเรียกเงินบริจาคนะครับ ถ้าผมกินได้
ไม่เอา
10ใบขึ้นไปเอาไหม ถ้า10ใบผมกิน10ใบขึ้นไปคุณบริจาคกันไหมคนละ5 บาท เอาจริงๆตอนนี้ผมกิน5แล้วกระเพาะผมใหญ่ ก็มันมีหลายวิธีไง ในการช่วย นี่ไง กินบุฟเฟ่ รับเงินบริจาคช่วยโรงพยาบาล
นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับโครงการว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อรับบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนโดยโครงการนี้ค่ะเป็นความคิดริเริ่มของหนุ่มโตโน่ภาคินนั่นเองและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะเกิดกระแสดราม่าสนั่นค่ะที่หลายๆคนนะคะได้คัดค้านเรื่องการว่ายน้ำเพราะเกรงว่าจะเป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็โครงการที่ดูจะเสี่ยงอันตรายมากจนเกินไปค่ะแต่งานนี้ค่ะหนุ่มโตโน่เองก็ไม่หวั่นพร้อมที่จะเดินหน้าและสู้ต่อไปนั่นเองนอกจากนี้ค่ะหนุ่มโตโน่ก็ยังได้อัปเดตความพร้อมของร่างกายให้กับแฟนคลับได้ทราบกันผ่าน Instagram ส่วนตัวว่าได้ทดสอบหัวใจผ่านแล้วอีก 8 วันเจอกันนครพนมท่าแขกขณะนี้ยอดเงินบริจาคทะลุ 3 ล้านแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนแทนคุณหมอคุณพยาบาลของทั้งสองฝั่งด้วยเหลืออีกเพียงแค่ 8 วันเราก็จะได้เจอกันแล้วซึ่งถือว่ายอดบริจาคสูงมากเลยทีเดียวแหละค่ะ และล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะหนุ่มโตโน่ก็ได้พาสาวณิชาไปทานอาหารค่ะซึ่งทั้งคู่นั้นก็พากันไปทานบุฟเฟ่โดยบางช่วงบางตอนโตโน่ก็ได้ถามณิชาว่าอายไหมเป็นคนที่คุยกับพี่อยู่ที่แบบคนที่เราคุยอยู่กินบุฟเฟ่เปิดรับบริจาคซึ่งณิชาก็ได้ตอบกลับทันทีเลยนะคะว่าอายอะไรอะไรเราช่วยเขาได้เราก็ต้องช่วยเราไม่ได้บังคับใครซึ่งงานนี้ค่ะทำให้ชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ
เท่ไหมล่ะ นี่ไงกินบุฟเฟ่ต์ เพื่อรับบริจาคช่วยโรงพยาบาล ตายไหม เป็นแบบ เป็นคนที่ คุยกับพี่อยู่อายไหม ที่แบบ คนที่เราคุยอยู่ต้องมาแบบกินบุฟเฟ่ต์เปิดรับบริจาค
อายอะไร อะไรเราช่วยเขาได้เราก็ทำ เราไม่ได้บอกว่าบังคับให้ใครต้องทำอะไร เราช่วยได้แบบไหนเราก็ช่วย
มันต้องเอามาชนกัน ไม่ใช่มันต้องเอามาชนกัน แบบ One Man and the River อ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นรูปหัวใจ นี่หัวใจในแบบของเรา
ไม่เคยเห็น
ก็เพิ่งคิดออกนี่แหละ
คิดเองเหรอ
โตโน่ป้อนน้องเลยอีก100 บาทเอา ครับผมป้อนครับ คำไหนคำเล็กๆแล้วกัน
แป๊บเดียวเพิ่งกินไป
นี่ดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนณิชานะครับ เอาน้ำจิ้ม แบบที่พี่ชอบไหม
อืม มันเผ็ดเอาอันนี้เอาอันนี้
ดูนะครับดูนะครับ
ดิ
เขาบอกว่าถ้าป้อนณิชา ให้100 บาทนะครับ
โอ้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 
เร็วดิ
ทำไมท่ามันเป็นวันนั้นฉันถือเอง
เร็ว เร็ว นี่เป็นการโอ้โหกินแบบนางเอก สวย
อืม
โอนแล้ว100นะครับเอา
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ